ในใจกลางป่าเขียวขจีมีกวางตัวเล็กและอ่อนแอตัวหนึ่งชื่อแบมบี้อาศัยอยู่ แม้จะตัวเล็กแต่แบมบี้ก็มีจิตใจเมตตาและมุ่งมั่นที่จะเอาชีวิตรอด เขาอาศัยอยู่กับแม่ของเขาในถ้ำแสนสบายที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ชีวิตของแบมบี้ในป่านั้นไม่ง่ายเลย เขามักถูกสัตว์อื่นรังแกเพราะตัวเล็กพวกเขาจะเยาะเย้ยและผลักเขาทำให้เขารู้สึกไม่เป็นที่พอใจ แต่ถึงกระนั้นแบมบี้ก็ยังมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ แม่ของเขาเป็นเสมือนคนที่ให้ความสะดวกสบายเพียงแห่งเดียวของเขาในป่า เธออยู่ที่นั่นเสมอเพื่อปกป้องเขาและสอนเขาเกี่ยวกับวิถีแห่งป่า เธอจะพาเขาออกไปกินหญ้าในทุ่งหญ้าและแสดงให้เขาเห็นว่าจะหลีกเลี่ยงอันตรายได้อย่างไร แบมบี้รักแม่มากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ และจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีแม่ไม่ได้ แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เช้าวันหนึ่งที่แดดจ้าขณะที่แบมบี้ออกไปกินหญ้าในทุ่งหญ้าเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากป่าเขารีบวิ่งกลับไปที่ถ้ำของเขาและพบว่าแม่ของเขานอนบาดเจ็บอยู่บนพื้น แบมบี้รู้สึกเสียใจและไม่รู้จะทำอย่างไร เขาพยายามปลุกแม่ของเขาแต่แม่ไม่ได้สติแบมบี้เต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง เขาไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ประโยชน์เช่นนี้มาก่อนในชีวิต เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างให้รวดเร็วเพื่อช่วยชีวิตแม่ของเขาแต่เมื่อไม่มีใครขอความช่วยเหลือ เขาจึงรู้สึกหลงทางและไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไร เช้าวันหนึ่งที่แดดสดใสขณะที่แบมบี้ออกไปกินหญ้าในทุ่งหญ้า เขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากป่าด้วยความสงสัยจึงไปสืบดู เมื่อเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เขาวิ่งกลับไปที่ถ้ำด้วยความกลัวและพบว่าแม่ของเขานอนบาดเจ็บอยู่บนพื้น แบมบี้ตกใจและหวาดกลัว เขาไม่เคยเห็นแม่ของเขาเป็นแบบนี้มาก่อน เธอมีเลือดออกจากบาดแผลที่สีข้าง และดวงตาของเธอก็ปิดอยู่แบมบี้รู้ว่ามีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น และเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเขาพยายามปลุกแม่ของเขา แต่แม่ก็ไม่ตอบสนองแบมบี้เต็มไปด้วยความเศร้าและความสิ้นหวัง เขาทนคิดถึงการสูญเสียแม่ไปไม่ได้ เขารู้ว่าเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ แต่เขาไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนขณะที่เขามองไปรอบๆ เขาสังเกตเห็นกลุ่มนักล่ากำลังเข้ามาหาเขา พวกเขาถือปืนและตะโกนเสียงดังแบมบี้ตระหนักว่าพวกเขาคือคนที่ทำให้แม่ของเขาบาดเจ็บ เขาโกรธและกลัวแต่เขารู้ว่าเขาต้องปกป้องแม่ของเขาจากพวกเขา เขารีบซ่อนตัวหลังพุ่มไม้ใกล้ๆและเฝ้าดูขณะที่นักล่าเข้ามาใกล้ ขณะที่แบมบี้เฝ้าดูนักล่าจากหลังพุ่มไม้ เขาก็ตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างให้รวดเร็วเพื่อช่วยชีวิตแม่ของเขา เขารู้ว่าเขาไม่สามารถรับมือกับนักล่าเพียงลำพังได้ ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาความช่วยเหลือ แบมบี้วิ่งเข้าไปในป่ามองหาคนที่สามารถช่วยเขาได้ แต่เมื่อเขาเข้าใกล้สัตว์อื่นๆ พวกมันก็หลบหน้าเขา พวกเขายังคงไม่พอใจขนาดที่เล็กของเขาและไม่สนใจที่จะช่วยเขา แม้จะพ่ายแพ้ครั้งนี้แบมบี้ยังคงมุ่งมั่นเขารู้ว่าชีวิตของแม่ของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย และเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้เมื่อเขาสิ้นหวัง เขาก็สะดุดตาเข้ากับนกเค้าแมวแก่แสนรู้เกาะอยู่บนกิ่งไม้ นกเค้าแมวเห็นความทุกข์แสนสาหัสในดวงตาของแบมบี้และตั้งใจฟังในขณะที่เขาเล่าเรื่องอาการบาดเจ็บของแม่ให้แม่ฟัง นกเค้าแมวอธิบายให้แบมบี้ฟังว่านักล่ากำลังตามล่าตัวเงินตัวทองตัวโตและไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแม่ของแบมบี้ เธอยังบอกเขาว่าทางเดียวที่จะช่วยแม่ของเขาได้คือต้องพาพวกนักล่าออกไปจากเธอ แบมบี้กลัวแต่ก็รู้ว่าต้องพยายาม เขาออกเดินทางเพื่อพานักล่าออกห่างจากแม่ของเขา กระโดดข้ามท่อนซุงและหลบกิ่งไม้ ด้วยขนาดที่เล็กและความว่องไวของเขาทำให้นักล่าตามเขาได้ยาก ขณะที่เขาวิ่ง แบมบี้ก็ตระหนักว่าเขาได้พบพละกำลังความสามารถที่เขาไม่เคยรู้ว่ามี เขาได้รับแรงผลักดันจากความรักที่มีต่อแม่และความมุ่งมั่นที่จะช่วยชีวิตเธอ แม้จะมีอันตรายและความกลัวแต่แบมบี้ก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาได้รับแรงกระตุ้นจากความกล้าหาญและความรัก และสิ่งนี้ทำให้เขามีพละกำลังที่จะเดินหน้าต่อไป แบมบี้นำนักล่าเข้าไปในป่าลึกหัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกลัวและอะดรีนาลีนพลุ่งพล่าน นักล่าใกล้เข้ามามากขึ้น และแบมบี้รู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อสลัดพวกมันออกไป เขาตัดสินใจเสี่ยงและกระโดดข้ามหุบเขาอันกว้างใหญ่ นักล่าต่างตั้งตัวไม่ทันและพยายามตามให้ทันกับความว่องไวของแบมบี้ พวกเขาเล็งปืนมาที่เขา แต่แบมบี้เร็วว่องไวเขาทั้งวิ่งทั้งกระโดดซิกแซกผ่านป่ากระโดดข้ามท่อนซุงและหลบต้นไม้ พานักล่าออกห่างจากแม่ของเขาในที่สุดหลังจากที่รู้สึกเหมือนวิ่งมาหลายชั่วโมงแบมบี้ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของนักล่าจางหายไปในระยะไกล เขาหยุดหายใจและตั้งใจฟังสัญญาณอันตรายใดๆ ป่ากลับมาสงบสุขอีกครั้งและแบมบี้รู้ว่าเขาพานักล่าออกห่างจากแม่ของเขาได้สำเร็จ เขารู้สึกโล่งใจและมีความสุขเมื่อรู้ว่าแม่ของเขาปลอดภัย แบมบี้คิดได้ว่าถึงเขาจะตัวเล็กแต่ก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และสามารถทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เขาพบความแข็งแกร่งและความกล้าหาญเมื่อเผชิญกับอันตราย ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความรักที่มีต่อแม่ของเขา ขณะที่เขาเดินกลับไปที่ถ้ำของเขา เขารู้สึกภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จ เขาช่วยชีวิตแม่ของเขาและพิสูจน์ให้ตัวเองและสัตว์อื่นๆ ในป่าเห็นว่าเขากล้าหาญและแข็งแกร่ง แบมบี้รู้ว่าเขาได้รับความเคารพและชื่นชมจากสัตว์รอบตัว และเขาจะจดจำการกระทำที่กล้าหาญของเขาไว้เสมอ หลังจากพานักล่าออกจากแม่ของเขา แบมบี้รู้สึกโล่งใจและมีความสุข เขาเดินกลับไปที่ถ้ำหัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและอะดรีนาลีนก็ยังคงพุ่งพล่าน เมื่อเขาเข้าไปหาแม่ของเขาเขาเห็นว่าเธอยังมีชีวิตอยู่และมีสติสัมปชัญญะ เขารู้สึกถึงความสุขและความโล่งใจเมื่อรู้ว่าการกระทำที่กล้าหาญของเขาช่วยชีวิตเธอไว้ แม่ของเขามองเขาด้วยความซาบซึ้งและความรัก รู้ว่าลูกชายของเธอได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อช่วยชีวิตเธอแม่ของแบมบี้เล่าให้ฟังว่ามีกวางใจดีมาช่วยเธอและรักษาบาดแผลของเธอ แบมบี้ดีใจมากที่ได้ยินข่าวดีและขอบคุณกวางตัวเมียที่ช่วยชีวิตแม่ของเขา วันเวลาผ่านไปแม่ของแบมบี้อ่อยๆหายจากอาการบาดเจ็บและชีวิตในป่าก็กลับมาเป็นปกติสัตว์อื่นๆในป่าเริ่มเห็นแบมบี้ในมุมมองใหม่ที่ดีขึ้น พวกเขาไม่ล้อเล่นหรือดูแคลนเขาอีกต่อไป แต่พวกเขาชื่นชมความกล้าหาญและความกล้าหาญของเขา แบมบี้มีความสุขที่ได้รับความเคารพและความรักจากสัตว์ในป่า เขาตระหนักว่าเขาได้รับสิ่งที่มีค่ามากกว่าแค่ความเคารพจากพวกเขา เขารู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองและความมั่นใจที่เขาไม่เคยมีมาก่อนแบมบี้ยังคงอาศัยอยู่กับแม่ในป่า แต่เขาไม่ใช่กวางน้อย ขี้อายและขี้กลัวอีกต่อไป เขาพบความแข็งแกร่งและความกล้าหาญเมื่อเผชิญกับอันตราย และสิ่งนี้ได้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาล เมื่อแม่ของเขาหายจากอาการบาดเจ็บและชีวิตในป่ากลับมาเป็นปกติ แบมบี้จึงรู้สึกสงบและพึงพอใจเขาพิสูจน์ให้ตัวเองและสัตว์อื่นๆในป่าเห็นว่าเขากล้าหาญและแข็งแกร่งและเขาได้รับความเคารพและชื่นชมจากพวกเขา แบมบี้และแม่ของเขายังคงอาศัยอยู่ในถ้ำแสนสบายที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้ แต่ตอนนี้ชีวิตต่างออกไปแบมบี้ไม่ถูกสัตว์อื่นรังแกหรือดูแคลนอีกต่อไป พวกเขากลับมองขึ้นไปที่เขาและชื่นชมเขาสำหรับความกล้าหาญและความกล้าหาญของเขาแม่ของแบมบี้ภูมิใจในตัวลูกชายของเธอและรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและการปกป้องที่เขามอบให้เธอ เธอรู้ว่าแบมบี้เติบโตเป็นกวางหนุ่มที่มีความมั่นใจและมีความสามารถ และเธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นอนาคตของเขา เมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไปและป่าก็อุดมสมบูรณ์ แบมบี้ยังคงเติบโตต่อไป เขาแข็งแกร่งขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้นทุกวันที่ผ่านไป และสายสัมพันธ์ของเขากับแม่ก็แน่นแฟ้นขึ้นด้วย แบมบี้รู้ว่าชีวิตในป่าคาดเดาไม่ได้และอันตราย แต่เขาก็พร้อมสำหรับทุกสิ่ง เขาพบความแข็งแกร่งและความกล้าหาญของเขาเมื่อเผชิญกับอันตราย และเขารู้ว่าเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆที่ขวางทางเขาได้ด้วยความภาคภูมิใจและความกตัญญู แบมบี้มองออกไปยังป่าเขียวขจี หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น เขารู้ว่าเขาพบสถานที่ของเขาในโลกนี้แล้ว และเขาตื่นเต้นที่จะได้เห็นอนาคตของเขาและแม่ของเขา